ครับสวัสดีครับเพื่อน วันนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่องของต้นตอที่เสียบยอด ต้นตอเสียบยอด ยอดเดียวครับ แล้วก็ต้นตอ ที่เสียบยอด ต้นตอเดียวเสียบสองยอดครับ ครับดูการเจริญเติบโตของเขาครับ ครับ ถ้าเสียบสองยอดนะครับ คือยอดของเขาจะมียอดที่ แข็งแรงเขาจะใหญ่กว่าครับ ต้นโตจะใหญ่กว่า แล้วมาดูอีกยอดเสียบอีกยอดหนึ่งครับ กิ่งของเขาก็จะเหหักเหออกแบบนี้ครับ ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ครับนี่ครับ ต้นตอหนึ่งเสียบสองยอดครับ จะเป็นแบบนี้ ที่ผมเสียบมาครับ แต่ผมมาคิดดูอีกทีหนึ่งครับ ในความคิดของผมนะครับ ผมว่าต้นตอที่เสียบยอดเดียวครับ ในความคิดของผมนะครับ ผมดูว่ามันเขานี่จะแข็งแรงกว่านะครับ แล้วกิ่งก้านของเขาจะออกเสมอ ครับ กิ่งก้านของเขาจะออกแบบสวยนะครับ ครับแล้วกิ่งแต่ละกิ่งก็จะใหญ่ครับ ครับกิ่งแต่ละกิ่งของเขา ครับ นี่ครับต้นตอเสียบยอดเดียว ครับในความคิดของผม แต่ผมว่าเสียบ ยอดเดียวนะครับ ในความคิดของผมผมว่า ต้นของเขาจะดูมาตรฐานกว่าครับ ดูอีกกิ่งหนึ่งครับไอ้แบบที่เสียบสองยอดครับ ครับกิ่งนี้จะออกเล็กๆครับ ครับแล้วกิ่งของเขาจะหนีออกจากกิ่งใหญ่ครับ กิ่งใหญ่ ครับเหมือน ครับนี่นะครับในความคิดของผมครับ ผมว่าต้นตอเสียบกิ่งเดียว จะแข็งแรงกว่านะครับ ครับแล้วมันจะ ครับดูดีด้วยครับ แล้วรากที่ส่งอาหารเขาจะส่งแบบ ยอดเดียวเลยครับส่งลำต้นเดียว ไม่แย่งอาหารกันครับ ในความคิดของผมนะครับ แต่คิดอีกอย่างหนึ่งก็เสียบ2ยอดถึง1ยอดก็ดีครับ แต่ผมพูดถึงในความคิดของผมนะครับ ครับ เนี่ยผมมีอะไรผมก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆครับ เพื่อนมีอะไรดีๆก็บอกผมครับ และผมก็ฝากติดตามด้วยครับ ถึงจะไม่ค่อยมีใครติดตามแต่ผมทำด้วยใจรักครับ ครับขอบคุณครับ